สวัสดีครับ วันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน หกหก พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษาของ ไอ วี Global ครับ แน่นอนแล้วครับ เรื่องของ Geographic มาเชิญชวนให้ดูกัน ในเรื่องของสงครามนั้นก็ปล่อยกันไปยูเครนกับรัสเซียจะลากยาวรัสเซีย ดึงเกมไป สองสาม ปี ยุโรปก็ตาย ทางอเมริกาก็ตาย โดยเฉพาะยูเครนก็ล่มสลาย นี่คือภาพรวมของสงครามตัวแทน กลับมาดูให้ดีในทางทะเลจีนใต้ก็เช่นเดียวกัน คงจะไม่ได้เกิดขึ้นแล้วครับ อยู่ที่ทั้ง อเมริกาและญี่ปุ่นไม่ได้ไปตั้งฐานทัพจรวดที่ไต้หวันก็คงจีนไม่บุกยึดแน่ ปล่อยให้ไปอย่างนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันสามสิบ ก็แล้วแต่ นี่คือภาพรวม ฉันไม่แปลกใจที่เจสซูแวนถึงได้ออกมาพบกับหวังยี่ในทาง ตะวันตกต่างๆ เหล่านี้ที่มีการประชุม meeting ก็บอกว่าจีนกับอเมริกานั้นเป็นพันธมิตรกันยังไงซะ อเมริกาสนับสนุนจีนในเรื่อง ของประเทศหนึ่งเดียวของโลก และก็ไต้หวันนั้นเป็นแค่มีเสรีภาพเท่านั้นเอง ไม่ได้ต้องการให้ไต้หวันแยกประเทศออกจากประเทศจีนแน่นอน ไม่มีการสนับสนุนตรงนี้ แต่เป็นจังหวะของอเมริกาเท่านั้นเองในยุครัฐบาลเดโมแครตโจไบเดน ขายอาวุธสงครามตั้งแต่สงครามยูเครน รอบนี้ขายให้กับไต้หวัน ห้าพัน ล้านเหรียญในเรื่อง เอฟ สามสิบห้า และ สามสิบหก ที่ทุกคนมีการมีความต้องการด้วยสินค้าสงครามใหม่ๆ ที่ทางทั้งล็อกฮิดมาร์ตินที่ขายอาวุธสงครามเหล่านี้ และถูกจีนแบ็คลิสต์สองบริษัท นี่คือภาพรวมนะครับ นี่คือสงครามการค้า และสงครามชิปเซมิคอนดักเตอร์เช่นเดียวกัน เพราะกลัวจีนที่จะเติบโตอย่างหัวเว่ยประกาศ launch นาโนเจ็ดขึ้นมาเองได้ ผลิตไม่ต้องหวังพึ่งจากวัตถุดิบต่างๆ หรือ supply chain ที่พันธมิตรของ อเมริกาคือญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน หรือแม้แต่เนเธอร์แลนด์ นี่คือภาพรวมครับ แต่ยังไงสงครามนี้ยังอีกยาวนานแน่นอนเพราะฉะนั้นจีนพยายามลุกเติบโตด้วยพึ่งพาตนเอง และใช้ consumption consumer ให้เสร็จสิ้นในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้เพิ่มจาก สามจุดห้า เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องแข่งขันกับใครแข่งกับตัวเอง ฉันถึงเข้าให้เที่ยว domestic ในประเทศจีนมากกว่าเที่ยวข้างนอก ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ tourism ทุกคนหวังพึ่งจีนทั้งนั้นที่จะออกมาหรือไม่ในภาพรวมของเศรษฐศาสตร์ทั้งหมด กลับมาดูที่เรื่องเฟดเงินเฟ้อก็คง maintain ปีการประชุมในสิ้นอาทิตย์นี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คงเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ย และในสิ้นปีสุดท้ายนี้คือ November หรือ December จะมีโอกาสขึ้นอีกหรือไม่ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งขณะนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ก็ peak อยู่แล้วในตลอดปี สองพันสิบเก้า มาถึงปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม ตลอด ห้า ปี พิมโก้ลงทุนในบอนด์ก็บอกแล้วนี่คือสูงสุดแหละ ห้า จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Fixed Income ทุกคนก็เงินฝากอยู่ตรงนี้ เก็งกำไรอยู่ตรงนี้ใน yield bond มากมายมหาศาลลงใน fix และในพันธบัตรของรัฐบาล และในเรื่องของ currency ยู เอส dollar ก็ peak นี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่เศรษฐกิจถดถอยเริ่มต้นแล้ว โดยเฉพาะยุโรปเยอรมัน สาม ไตรมาสติดไม่เติบโตติดลบ อังกฤษเองก็เช่นเดียวกันก็คงไม่เติบโตมาก ทั้งยุโรปเอง เพราะเรื่องพึ่งพา Commodity Oil Agriculture สูงขึ้นตั้งแต่สงครามยูเครนและตอนนี้หน้าหนาวเริ่มมาแล้ว จะต้องจำขึ้นแน่นอน Oil Price จะไปเฉลี่ยอย่าง Puro Consumption ในเรื่องของน้ำมันบอกแล้วว่า ร้อยถึงร้อยสิบ เหรียญตลอดสิ้นปีถึงปีหน้าใน คิว หนึ่ง นี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้น ธีมของการ trading ก็กลับมากลุ่ม Energy ในสิ้นปีหรือ หก เดือนข้างหน้า สามถึงหก เดือนข้างหน้า และในเรื่องของ Financial Banking ก็จำเป็นเพราะดอกเบี้ยมัน peak อยู่ต้นทุนแพงขึ้น โดยเฉพาะ credit card สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการปล่อยสินเชื่อและปล่อยเช่าซื้ออุตสาหกรรม property นั้นอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน จากที่เมื่อ ห้า ปีแล้วอยู่แค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนมันจำขึ้น นี่คือผลกระทบหรอครับ ฉะนั้น recession เรื่องของเกิดขึ้นแล้วทั้งที่อเมริกาทั้งทั่วยุโรปในเรื่องของ soft landing ฉะนั้นโอกาสเฟดที่จะ cut rate ลงดอกเบี้ยลงเต็มที่อย่างช้าที่สุดคือไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ฉะนั้นเป็น opportunity เท่านั้นเองเก็บสะสมหุ้น แล้วแต่การ trading ในไตรมาส สี่ นี้ คนที่short ซึ่งไตรมาส สาม ยังไงก็ต้องซื้อหุ้นกลับในไตรมาสที่ สี่ นี้ แน่นอนเพราะดอกเบี้ยนั้น peak และต้อง cut ดอกเบี้ยลงในกลางปีหน้าเป็นต้นไป และต้องการ commodity ทุกอย่างก็ต้นทุนแพงขึ้น ชั้น sector ที่เกี่ยวกับ seasonal แน่นอนครับ น้ำมันครับร้อยถึงร้อยสิบเหรียญ agriculture ต่างๆ สูงขึ้น ข้าวสาลีขาดตลาดเพราะเรื่องของ flooding และอินเดียไม่ส่งออกเก็บภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ข้าวถึงได้แพง เป็นโอกาสของประเทศไทยทั้งนั้น นี่คือภาพรวมกับดูเมืองไทยนะครับ เป็นจังหวะอยู่ดีแล้วครับ ยังยืนยันว่าเชิญชวนในรูปของ SET Index หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุด หรือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ในสิ้นไตรมาส สาม นี้คือสิ้น สอง อาทิตย์ข้างหน้านี้เป็นต้นไปก่อนขึ้นไตรมาสที่ สี่ เงินทุนไหลบ่ามา Emerging Market แน่นอนมา อี เอ็ม ทั้ง ดี เอ็ม ประเทศที่ได้ดึงดูดมากที่สุด คือจีนก็ต้องมีเงินไหลเข้าไปทั้งฮ่องกงและจีน ไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่น อินเดีย ส่วน Southeast Asia คืออินโดนีเซีย ไทย มาเลเวียดนาม สิงคโปร์ นี่คือภาพรวมแล้วก็รวมทั้งฟิลิปปินส์จะเห็นเงินทุนไหลเข้ามาลงทุน เพราะเทรนด์ของ Equity นั้นเราให้ผลตอบแทนดีสุดในของ Southeast Asia ด้วยประชากร หก หกร้อยแปดสิบ ล้านคน เติบโตแกร่ง อย่างน้อย จี ดี พี ปีหน้าอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ใน region นี้ทั้งหมดของสิ้นปีนี้ไทยอยู่ที่ สองจุดแปด ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ฉะนั้นเป็นจังหวะครับ เก็บหุ้นกลุ่ม Banking Consolidate แล้วก็กลุ่ม อี วี Car ที่จะเติบโต เพราะอเมริกามีแต่ strike เกาหลีใต้ก็เพิ่ม weight ของฮุนไดมอเตอร์ขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีหน้าของอเมริกา เอ เอช ดับเบิลยู ก็กำลังประท้วงอยู่ของ union ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจแม้แต่แคนาดา ต้อง turn เปลี่ยนผ่านเป็นอุตสาหกรรม อี วี Car นั้น เขาถึงเรียกร้องค่าแรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลโจไบเดนต้องลงเข้ามา นี่คือภาพรวมนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจเริ่มฟื้นขึ้น ยุโรปเอ่ยมีเลือกตั้ง อเมริกามีเลือกตั้งโจไบเดน มีเสียงแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่สนับสนุนโจไบเดนยังต้องอีกยาวไกลนะครับ ฉันต้องกลับไปดูประเทศตัวเองแน่นอนโจไบเดนจากนี้เป็นต้นไปในหนึ่งปี ชัดเจนครับ สงครามต่างๆคงไม่มีแล้วครับ มีแต่สงครามการค้าเท่านั้นเอง แข่งขันกันสูงมากมาก และ sector ที่ได้มีผลกระทบก็คือ Healthcare แล้วก็เรื่องของ Supply Chain Electronic Technology เอ ไอ ระหว่างจีนกับอเมริกาสูงมากๆแข่งกัน และมีการต้องการสูงมากสำหรับประเทศจีน ที่ partnership ต่างๆ ที่จะเกาะสร้าง อี วี จีนครองอันดับหนึ่ง ญี่ปุ่นและยุโรปเองแม้แต่อเมริกาก็กำลังจะเริ่มต้น อี วี Car ให้ได้ปี สองพันสามสิบ จะเห็นอีก เจ็ด ปีข้างหน้าแข่งขันกันสูงมาก sector นี้ต้องการ demand เท่านั้นเองแต่ supply ยังขาดแคลนอยู่นะครับ จังจังหวะแล้วครับ กลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งหมด ฉะนั้น Delta Hana เค ซี อี Qualcomm เป็นจังหวะซื้อสะสมครับ short เพราะกลัวเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไม่มีแล้วครับ เป็นจังหวะต้องซื้อกลับแล้วครับ Hana เอ่ย เค ซี อี เอ่ย Delta เอ่ย จังหวะ Opportunity ขณะที่กลุ่ม Healthcare บำรุงราษฎร์ บี ดี เอ็ม เอส ก็เช่นเดียวกันเป็นจังหวะและโรงพยาบาลเล็กๆอื่นๆ มีผลกระทบที่ในทั้ง growth potential ขณะที่ธุรกิจท่องเที่ยวต้องรอดูไตรมาสที่ สี่ และไตรมาสที่ หนึ่ง จากนี้เป็นต้นไปก็คือ consumption consumer ซี อาร์ ซี ซี พี แอล Mint เอ วัน ทุกอย่าง แต่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ทุกคนเข้ามาในปีหน้า อี วี สามจุดห้า ในยุโรปเข้ามา อี อี ซี กู้ที่ได้คือวากรุ๊ปกับอมตะ แล้วก็ราชโรจนะ นี่คือภาพรวมครับ Set Index ทดสอบสิ้นไตรมาส สี่ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ น่าจะเห็นเซ็ตไปทดสอบที่ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด โอกาสนั้นค่อนข้างจะมีนะครับ สวัสดีครับ